วันนี้ผมมีคอนโดติดโรบินสันพร้อมแบบสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะยาย
ครบอันเลยนี่สวนหย่อมสวนนั่งเล่นนะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเป็นโซนนั่งเล่นคือเช้าเช้าเหมาะตอนเย็นเย็นค่ำๆเหมาะสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส
อ่า อ่า เออ
ห้องทำงาน
ทำงานก็มี
เป็นเขาเรียกว่า co-working space
อ๋อ
มาพร้อมกับคอนโดสวยๆอยู่ชั้น 17 ห้องนี้สวยห้องยิ่งสูงราคายิ่งสูงถูกไหม
ถูกต้องยายไม่เชื่อว่าสูงอ่ะ
นี่ดู
ไหนวะ
เห็นไหมน่ะ
สูงจริงไหมน่ะ
ผมอะคือขึ้นมาใช่ไหมอยู่ในคอนโดคือขึ้นมาปุ๊บแล้วเราขึ้นมาตรงนี้เรากระโดดลงไปเราถึงโรบินสันเลย
จะบ้าหรือไงจะโดดลงไปไหมก็ลงไปเลยดีๆแล้วก็เดินข้ามไปเลย
อ๋อ ใช่
เดินเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงนะโรบินสันมีอะไรบ้าง ผมไม่ต้องพูด
ลงไม่ ผมไม่ต้องพูดแล้วว่ะ
เส้นนี้คือสุพรรณบุรีนะสุพรรณบุรี
อ่า
ก็ไล่ตามไปเลยก็โลตัสแมคโครก็ไล่ไปเลยนะ
โน่เห็นมังกรไหมนุ่น
มังกร
อ่า
โอ้โหเห็นด้วยเหรอ
เห็นนั่นน่ะ
ดูเห็นมังกรไหม
เออหอดูดาวก็มี
มังกร หอบรรหารศิลปะอาชา
เออ
ก็คือถ้าสุพรรณจะพูดถึงสุพรรณตรงเนี้ยสุพรรณที่สุดแล้ว
มุมวิวอ่ะ360องศาดูได้หมดเลย
โอ้โหเราเห็น top view ข้างบนนี่คือสวยมาก
สวยมาก
แล้วก็ไม่คือพูดถึงคอนโดแล้วเราก็คิดถึงกินอายบ้านนอกบ้านนา
อ้าวกิน
ขิงข่าตะไคร้
เราก็มีเออ
นี่ วันว่างนะเช้าๆหรือเย็นๆไม่รู้รู้สึกเปลี่ยวใจมางัดกินได้
<laughs> ไปทำกับข้าวกินเออ
นะ เห็นปะโอ้โหโหระพา
โหระพาใบยี่หร่า
กับ กะเพราสโหน
เฮ้ย
มี
แพร
อ้าวแคร์เหรอ
ตะโหน
มียันพริกด้วยเหรอ
มี
เนาะ
เออ
ไปชมในห้องกันไหมว่ามันสวยแค่ไหน
ไปสิไปสิ
มันดีแค่ไหน
เออ
กับคอนโดเอเซนต์วิว
วิวสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี นี่เราก็เข้ามา ในห้องแล้ว
ไม่ใช่เลยรีบย้ายรีบเข้ามาเนี่ยกลัวจะมาฉันเหยียบที่ดินก็เจ
โถงแรกเลยก็เป็นห้องโถงที่โอ้มีเหยี่ยวที่ดินด้วยเหรอ
ดูเหยียบที่ดินประจำ
มา tie-in ซะหน่อยไปนะช่องอะไรไม่รู้เขารับทำโฆษณารีวิวอสังหาทั่วประเทศด้วยปะ
เออใช่ใช่เว้ยไม่ได้ดูรายละเอียดว่ะ
โลโก้ช่องมันคุ้นๆเอ้ามันช่องนี้นี่หว่า
เอา
เอ้ย
เออ
เอ้ามา
แล้วก็นั่งแบบสบายๆเลย
เนาะใน
แถมเลยเนี่ยแถม
แถมหมดเฟอร์มีครบปะ
ครบดิ
ก็โต๊ะตู้เตียงเครื่องดูดอากาศ
ตู้เย็น
ซิงค์ตู้เย็น
แต่เครื่องซักผ้าไม่มีให้
โซซักล้างอยู่ตรงนู้นใช่ไหมมีโถงออกไปเป็นกันนกแล้วก็แอร์มีสอง
เออ แอร์สองตัว
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องนอน
ห้องนอนห้องน้ำ
เข้ามาตอนแรกเนี่ยประตูเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายโถงมาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพดูว่าโถงเป็นยังไงเราไม่อยากไปพูดตรงโถงเพราะว่าหนึ่งเลยจุดขายของคอนโดนี้คือความเงียบสงบ
ใช่
แล้วก่อนที่เราจะเข้ามานี่ยามเห็นว่าเข้ามาง่ายปะ ไม่ง่ายนะ
เงียบเกินไปปะเนี่ย
ใครใช่ใคร ไม่เงียบขนาดนั้นใครก็เข้ามาอยู่ดีๆเข้ามาตรงๆไม่ได้
มันจะต้องแลกบัตร
ถ้า ใช่ถ้าไม่มีเจ้าของห้องมาเป็นตัวพาเข้าเขาจะต้องเอาบัตรประชาชนอะไรไปอะไรเงี้ยคือ
ก่อน ไปทำบันทึกไว้
เราไม่ได้ซื้อแค่คอนโดนะเราซื้อความปลอดภัยให้ชีวิต
เออใช่
เราซื้อความสะดวกสบายเราซื้อความสงบเห็นไหมสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราไล่ไปก็ครบถูกปะ
อืม เออ
เราไม่ได้ซื้อแค่คอนโดนะ2.9 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ได้ว่า มาแค่ได้ห้องแค่นี้อ้าว
ไม่ใช่จะมาพักผ่อนอย่างเดียว
ใช่
ท่านจะไปเล่นน้ำฟิตเนส
ใช่
ทำงาน
สิ่งอำนวยความสะดวกกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายในชีวิตนั่นคือสิ่งที่รวมอยู่ใน2.9 ล้าน
ใช่ วันวันหนึ่งนะท่านนะทำไม่มีวันหมดละ
<laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอนของยายเอง
มีทั้งหมดกี่ห้องอะไรยังไงนะ1 ห้องนอน
ก็มีห้องนอน
อืม
ห้องน้ำ
อืม
ห้องโถงเป็นห้องรับแขกห้องครัวแล้วก็เป็นระเบียงซักล้าง
ระเบียงนอก
เออนี่ห้องน้ำก็ติดให้หมด
ห้องน้ำนี่ก็คือครบหมดปะ
สุขภัณฑ์ติดให้หมดอันไหน
สุขภัณฑ์มีครบ
เนี่ยไอ
ขอเข้าไปดูหน่อย
เครื่องทำน้ำองน้ำอุ่น
อุ้ย
ตกใจเจ้าของเอง
<laughs> ปูกระเบื้องยันผนัง
เออ
พัดลมดูดอากาศแล้วก็ไฟดาวไลท์คือโอ้โหสุดจะพรีเมียม
เออ
แก้ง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 โอ้โห
มันจะอย่างนั้น
โครเมียมทำพร้อมนะประตูก็ยังดีนะ
อืม ได้
เนียนไปหมดทุกอย่างนะคุณผู้ชมเนาะ
เนี่ย
เนียนไปหมดนะ
ที่สำคัญเมื่อกี้ยายนั่งดูเหยี่ยวที่ดินใช่ไหม
เอ้ามันข้อเสียหน่อยสิมันไม่มีทีวีอยู่ในห้องนอน
ไม่มีทีวีใช่ไหมอันนี้เราทำให้เลยพิเศษนี้ดันปั๊บ
เฮ้ย เอ้าดันทำไมอ่ะเอาพังหรือเปล่าเนี่ย
เอานี่ไงอ่ะ
พังแล้วเหรอ
ไม่พังดิมันก็ยังติดแจ๋วอยู่เห็นไหม
เอ้าแล้วมันไปเหยี่ยวที่ดินอีกแล้วล่ะ
ก็มาถึงก็ข้างนอกไม่นั่งดูละมานอนดูทีวีดีกว่า
เออ
ก็หมุนกลับมา
ก็เบอร์ติดต่อที่ดินก็ 0805635394 หรือว่า 092 979 9145 จบแล้วไป
ตามสื่อโฆษณานะ
เออ <laughs> ก็เดี๋ยวเจ้าของผมขึ้นไว้ให้เบอร์หนึ่ง
อืม
เจ้าของเบอร์ขึ้นไว้ตรงไหนดีข้างบนหรือข้างล่างดีเอา
เอาข้างบนนี่นะเออ
ข้างบนนะ เดี๋ยวติดต่อกับเจ้าของคือเขาซื้อมาประมาณ6 เดือนได้ แผ่นดินไหวผ่านมาหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ลองมาดูในตึกนี้เลยทั้งข้างล่างทั้งข้างบนทั้งข้างๆไม่มี
ไม่มีรอยร้าวเลยอืม
ผ่านมาแล้วกริบเลยสระว่ายน้ำกริบเนาะ
อืม
แล้วอันนี้คือแอร์อีกห้องหนึ่งแล้วก็
แอร์ห้องแล้วก็เนี่ยเปิดม่านกันไปดิ
ผ้าม่านคืออย่างดีนะ2 ชั้น soft ลงไปเลยคือห้องเนี้ยความพิเศษเลยคือมันเป็นวิวโรบินสันปะ
ใช่ เออ
เนี่ยทั้งห้องนอนทั้งห้องนั่งเล่นและทั้งห้องซักล้าง
โน่น
วิวเดียวกันหมด
โน่นเอ็งดูโน่น โน่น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 เห็นเปล่า
อ่ะมังกรอีกแล้ว
เออ
ติดใจมังกรแท้วะ
ใช่อยู่ในห้องเราก็เห็นน่ะ
<laughs> โรงพยาบาลเอาไม่ต้องพูดถึงตรงเนี้ยถ้าถามว่าสุพรรณตรงไหนเจริญไม่ต้องพูดถึง
อืม
ตรงนี้เจริญที่สุดในสุพรรณนะ
ใช่
ถ้าบอกว่าสุพรรณเนาะ
อืม
แล้วไอ้ถนนเส้นนั้นอะ340ป่ะ
3-4 โลดิ
ที่ว่ามาจากกรุงเทพก็คือถนนเส้นนั้นเลย
อ่า
คือเราลงสะพานกาญจนาภิเษกมาก็ ผ่านลาดบัวหลวงบางบัวทองก็เข้าสุพรรณได้เลย
อืม
ใช้เส้นเดียวถ้วนเลยนะ
จากเวสเกตมาจะมาสัก70 โลได้มั้ย
ได้
วิ่งถนนแบบคลิป
ยายมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเหรอ
มีจิ
มีช่องด้วยเหรอ
มีจิ
มีโต๊ะตู้ไอโอ้โหมี
เก็บแป้งเก็บ
หลายฟังก์ชัน
เครื่องทำอางเนี่ย
ไม่เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
นี่ แต่เปิดไม่ค่อยเป็นหน่อย
เอาได้ลองค่อยๆเนี่ย
ตู้เสื้อผ้า
ปึ๊กอุ้ยได้อยู่อ่ะอีกข้างหนึ่ง
อันนี้ติดก่อนติดเดี๋ยวก่อนนะ
ปึ๊ก เอามันติดอะไรวะ
ติดเดี๋ยว
มันติดเก้าอี้เขาเรียกว่าใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าใช่ไหม
เสื้อผ้าเข้าไป
ไอ้ฝั่งนั้นก็เก็บเครื่องสำอางเหรอน่าจะเปิดข้างล่างปะเปิดข้างล่างปุ๊บแล้วมันมีอีก3ชั้น
ใช่ นี่ไง หรือจะเอานี่ก็ได้ตัวการ์ตูนที่เราชอบเรารักอ่ะ เก็บไว้ในนี้
ได้หัวนอนเราก็มีเอาไว้แปะอะไรแล้วแต่
เนี่ยมีชั้นวางใช่ไหม
มันมีพื้นที่
มีพื้นที่เยอะ
แต่ว่าระบบข้างบนนี่คือ เนี่ยไอ้ที่ติดๆนี่เซ็นเซอร์ไฟใช่ป่ะ
ๆ เดี๋ยวเวลามีควันมีอะไรเนี่ยใครจะมาย่างหมูกระทะบนนี้ไม่เหมาะนะ
ไม่ได้
มันมีอะไรน้ำแตกโป๊ะเลยอ่ะ
ข้อเสียของคนนี้คือห้ามทำอาหารข้างในนี้
อืม
ถ้าทำไปทำฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น
มีให้แล้วแต่อันนี้คือเป็นฟังก์ชันความปลอดภัยที่ผมบอก2.9 ล้านเราไม่ได้เอาคอนโด เราได้คอนโด1ใน2.9 ล้านและความปลอดภัยและความสะดวกสบายถูกปะ
ใช่ อืม อ่ะ
ใครมาดูก็ลองไฟแช็กมาลนเล่น
รับรองเปียก
<laughs> หมด <laughs> เปียกหมด
เออ
เห็นปะมีทุกห้องนะไอ้ระบบไอ้ความปลอดภัยไอ้กันควันกันความร้อนอะไรเงี้ยกันไฟไหม้มีทั้งหมดเขาเป็น safety ที่ดีมาก
อืม ใช่ ใช่ อ่ะ
แล้วดูล็อกดูประตูเนี่ย คือต้องแตะคีย์การ์ดก่อนนะครับ
ยังไงอ่ะ
นี่เลยครับผม
อ๋อ
นี่เลยคือ Escent Ville ครับผมสุพรรณบุรีและนี่เลขห้อง559ป่ะ
อืม 59
ทับ
2273อะไรเนี่ย
327เนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยเลขห้อง
เออ มันเล็กย้ายมาไม่เคยเห็น
559นะ Escent Ville สุพรรณบุรี
นี่แล้วก็มาดูห้องครัวห้องทำจะจัดอะไรปาตรงปาร์ตี้ก็เข้ามาดี
อันนี้คือการกลิ่นก็กั้นไปเลยนะ
เออ
อีกโซนหนึ่งอ่ะว่าไปยายมา
มีซิงค์
เฮ้ยมีอะไรอีก
ก๊อกน้ำอะไรนี่
อ่ะฮะ
เราทานอะไรเสร็จก็เนี่ยเรียบร้อย
เราก็ทาน
เนี่ยแล้วก็มีตู้ เก็บไวน์เก็บไวน์เก็บอะไรเข้าไปดิ
อ๋อ
เครื่องดื่มอ่ะ เออ แล้วก็อันนี้คือเราตั้ง กระทงกระทะอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดูดควันกันตรงนี้ไง
อ้าวมีดูดควันด้วย
เออ
อ๋อมีชุดดูดควันโอเค
อืม
อันนี้ก็ติดกระเบื้องหมดก็ควันมันอะไรก็ทำความสะอาดง่าย
เก็บงานง่ายเนี่ยอื
เนี่ยเช็ดง่ายหมดเลย
ม
เช็ดง่ายหมดอันนี้ก็แล้วแต่เลย
เอออันนี้ก็เป็นที่ใส่ช้อนใส่ถ้วยไงเนี่ยช้อนใส่จานเนี่ย
โอเคอูอีก 3-4 ชั้น
มีหมด
ไมโครเวฟ
ได้หมด
แล้วแต่อันนี้ก็มีให้อีกก็คือครบครันเนาะ
อืม นี่แถม
ทีวี
ตู้เย็น
โอเค
เออ
<laughs> โอ้ใหญ่อยู่นะ
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยมั้งเนี่ย
คือ
นี่เดี๋ยวไม่แกะเลยนี่
ถูกต้องห้องเนี้ยห้องใหม่ ไม่เอี่ยมเลยนะ ยังไม่ได้นอนเลยนะเจ้าของคือก็ซื้อมาตู้เย็นก็เนี่ยอ่ะดูเอา
เออ อืม
ไอพลาสติกอะไม่ได้แกะ
อืม
เนี่ยมันใหม่จริงๆ
อืม
เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ใช้อันนี้ก็
เอาน้ำมาวางไว้ต้อนรับเรา
ใช่คือเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้อยู่ไงเขาซื้อมาจากนครปฐมเขาคิดว่าเขาจะมาอยู่
อืม อืม
แต่ไปไปมาๆก็ไม่ได้อยู่
อ่ะ
อะ
แล้วก็นี่อยากจะดูวิว ซักล้างนอกก็ได้
ซักล้างก็จะมีก๊อกมีปลั๊กแล้วก็
อ่า
เครื่องซักผ้ามาติดแล้วก็
เออ เราจะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างไปซักข้างล่างไง
ใช่สายยางนี่ไอระบบ รางน้ำก็มีให้ครบใช่ป่ะใช่ไหมเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมารบกวนคนข้างล่างแบบน้ำไหลไปก็มีให้ครบ
อืม อืม
เอาเป็นว่าเนี่ยจบมีรั้วมีเขาเรียกอะไรเนาะมีตะข่ายเหรอ ตะแกรง
ตะแกรงกันนก
นั่นแหละ
อืม
คอมเพรสเซอร์2ตัวก็แล้วแต่ห้องเราก็เนี่ยออกมาระเบียงก็ เจอโรบินสันอีกแล้ว
อืม
ทั้งหมดนะทั้งหมด
อันเนี้ย ซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องติดไม่ได้ติดอะไรเลยเนี่ย ยังตั้งไว้นี่
เขายังตั้งอยู่อีกเหรอ
นี่ไงยังมีของนะนี่
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ ยายขอแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่าเอาไว้ให้ลูกค้าที่สนใจมาเอาไป
อันนี้คือบอกเลยว่ามันมือหนึ่งจริงๆดูได้จากของที่เขาซื้อมาเขาเพิ่งติดเครื่องทำน้ำอุ่นปะ
แถมไป เออ ยังไม่ได้แกะ ใช่ใช่
เพิ่งติดไปแต่ก็
นี่ก็น้ำอุ่นเนี่ยติดไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังมีนะนี่ยังมีนะนี่
เนี่ยยังมีเลยใหม่ๆยังไม่ได้ใช้
ไป ประกันเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ดึงไปประกันออกเลยนะ
เนาะ
อืม
ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันกับEscent Ville Condo นะ
ใช่
คอนโดที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็การเดินทางความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวก
อืม อืม
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะฟิตเนสนะ
เหรอ อืม
แล้วก็โซนนั่งเล่นไอ้พื้นเขียวๆตรงนั้นนะ
อืม
ที่ว่าเราตอนเช้าๆตู่หรือว่าเย็นๆ
กาแฟไปนั่งตรงนั้นก็ได้ อืม
ได้หมดเลยนะ
ได้หมด
ก็มีให้ครบทุกอย่าง ในที่ใช้ชีวิตอะ
อืม
เนาะความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งที่เราต้องมอง
ใช่
ลองมาเข้าชมก่อนได้นะสนใจก็ติดต่อได้เจ้าของโดยตรง
อืม
ก็เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ข้างบนนี่แหละ
เบอร์โทรนี่แหละ
ช่องทาง ของเจ้าของเองนะ
อืม
ชื่อพี่อะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าจะทำโฆษณาก็นี่แหละอย่างที่บอกกับ tie-in เหลือเกินนะไอช่องเนี้ยมัน tie-in เหลือเกินทีวีเขาก็ไม่เว้นเนาะ
อืม <laughs> ไปแล้ววันนี้ยาไปแล้วนี่นะสวัสดีจ้า
หวัดดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นไปนอนก่อนเตียงนอนอยู่นี่
เอาแล้ว